มีผู้ถามมาว่า เราต้มไข่ไก่เนี่ยบาปไหมครับ เราแยกออกไปก่อนไข่ไก่มันมีทั้งไข่ไก่ ถ้าไก่บ้านนะส่วนมากตัวผู้มันผสม กับตัวเมียแล้วก็ออกไข่มาเงี้ยเรียกว่าไข่มีเชื้อ แต่ถ้าเป็นไก่ตามฟาร์มแล้วที่เขาเลี้ยงเพื่อเอาไข่ขายไก่ เลี้ยงไก่ไข่ก็เรียกว่าเพื่อขายไข่ อันนี้ไม่ได้รับการผสม สรุปแล้วก็คือว่า นะไข่ที่ไม่ได้รับการผสมจากเชื้อตัวผู้นั่นนะ แล้วเอามาต้มเนี่ยไม่บาปหรอกเพราะมันยังไม่ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ ยังไม่ได้มีชีวิต ยังไม่มี นะการที่เรียกว่าเชื้อตัวผู้ตัวเมียมาผสมแล้วก็เกิดมี เกิดการที่เรียกว่ามีจิตวิญญาณขึ้นมายังไม่มี ส่วน นะก็ ถ้าไข่ได้รับการผสมแล้วมันก็มีโอกาสที่คล้ายๆว่า จะเกิดมีชีวิตขึ้นมาได้ ตรงเนี้ยถ้าเราไปต้มนั้นมันก็ตะกิดตะขวงแล้ว อันนี้ผัสสะทำให้เกิดเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะขึ้นมานะมันเป็นวงจรของปฏิจจสมุปบาท วันนั้นถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ได้รับการผสมเนี่ยมันก็เหมือนกับพืชเนี่ย บางศาสนาเขาก็ถือว่าพืชนี่บางทีเนี่ยบำเพ็ญบารมีอย่างเช่นเห็ดหลินจือเนี่ยในหนังจีนเนี่ย เป็นพันปีหมื่นปีอะไรเนี่ยสามารถมีชีวิตขึ้นมาได้ นะสัตว์ต่างๆที่เรียกว่าบำเพ็ญบารมีขึ้นมาเนี่ยทำความเพียร นะ สามารถที่จะรับแปลงมาเป็นคนได้อะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นเรื่องนอกศาสนานะนอกศาสนาพุทธ ข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์กับมีพระรุ่นพี่ท่านหนึ่งสมัยที่ข้าพเจ้าบวชใหม่ๆท่านปฏิบัติ แนวยุบหนอพองหนอจนกระทั่งได้สมาธิถึงจุดหนึ่ง ปรากฏว่าพอท่านออกจากสมาธิท่านไปถางหญ้าเนี่ย ผ้าของเขียวก็คือถางหญ้าเนี่ยท่านจะได้ยินเสียงร้องโอ้ยโอ้ยเลยล่ะ มันก็แปลกดีเหมือนกัน อันนั้นมันเป็นสมาธิที่เรียกว่านอกศาสนาแล้ว ความจริงแล้วพืชนี่มันไม่มีวิญญาณนะ แต่คราวนี้ว่า มันก็ยังไงก็ไม่รู้ว่าท่านถางหญ้าแล้วก็มีเสียงร้องโอ้ยโอ้ย อันนี้ก็ไม่กล้าวินิจฉัยนะก็เป็นสมาธิมีหลายแบบ